ตรวหวยหวยห,าห่านอยประจำาเมื่อวันที่21พฤศจิกายน2564ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชายกับหวันนี้ครับกราบสวัสดีครับสวัสดีแฟนขับ FC เก่าและ FC ใหม่ที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สําคัญอย่าลืมกดกระดิง่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารให,ใหม่ๆจากผมบ๊อบบี้สารดีนะครับ